การเสริมพลังคนพิการให้เป็นพลังในการสร้างชาติ เพื่อสร้างโอกาสความเท่าเทียมกันในสังคมนั้น เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ทางรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญค่ะ
ความฝันของเขาคืออยากร้องเพลง อยากเป็นนักแต่งเพลง อยากเป็นนักแสดง แม่ก็ให้การสนับสนุนนะคะ เวลาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดวิดีโอเปิดอะไรอย่างเงี้ย นักแสดงให้เขาดู เขาก็ชอบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิภาพัฒน์ ดีรัตวีไซค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องบัววนค่ะ อายุ 23 ปีค่ะ วันนี้ชอบการแสดงค่ะ เขียนเพลงค่ะ ร้องเพลงด้วยค่ะ เพราะว่าให้คนอื่นมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ชื่อนิธินาตีรัชวีชัยค่ะ เป็นแม่ของน้องบัวบุญค่ะ ตอนที่ รู้ว่าน้องเป็นจริงๆเนี่ยแม่ก็ไม่ได้คิดนะคะ พอน้องเป็นน้องเกิดมาเนี่ยแม่ก็ช็อกไป ประมาณเกือบ2 ปี ก็พาไปฝึกไปอะไรนะคะ พอน้องบุญได้ประมาณเกือบขวบ ก็มีพี่ชายเขาดูแลอยู่ข้างบนกับพ่อเหมือนฝึกไปในตัวด้วยเวลาเราจะแบ่งหน้าที่กัน พอน้อง หัวเราะได้ พี่ชายลงมาบอก อันนั้นแหละแม่ก็เลยแบบ มีความรู้สึกว่าชื่นใจ เหมือนมันหลุดไป นิดนึงกับการ เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆก็เขาก็ทำได้ แม่บอกตรงเลยว่าแม่หัวใจแม่มี4 ห้องตอนนี้แม่ได้คืน2 ห้องครึ่ง ก็คือจบม.6 อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังจะเรียนระดับปริญญาตรีได้ ซึ่งตอนนี้อาจารย์สถานที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งกำลังพิจารณาอยู่นะคะ เนี่ยแม่ก็จะได้คืนอีกห้องนึง อนาคตของเขาที่เขาจะอยู่ในเมื่อตอนที่แม่ไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่อย่างไร แม่คิดว่าเขาเหมือนคน เด็กทั่วไปหรือคนปกตินะคะพยายามเลี้ยงเขาสอนให้เขาอดทนที่สุดเขาอดทนมาก <laughs> ทุกอย่างเลยกลับถึงบ้านเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยหมดงานบ้านช่วย แม่ก็ยกกับข้าวมาเขาก็ ลากเข้าบ้านหมดตอนที่แม่กลับมาเขาก็ทำได้หมดนะคะเหมือนทั่วไปหุงข้าวให้แม่กินได้ตั้งป.4 เนาะ ก็สอนก็ภูมิใจ อยากไปทำงานกับแม่แม่ก็พาไปด้วยไปช่วยเดินหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อก็เป็นขวัญใจที่ทำงานอ่ะก็เป็นความภูมิใจของแม่ แล้วก็ป้าของพี่ชายพี่ชายก็จะห่วงมากภูมิใจที่สุดที่เขาได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แต่ความห่วงหรืออะไรเงี้ยก็แม่ยังห่วงอยู่แต่แม่ ก็ดีใจที่ลูกได้ ช่วยเหลือ ได้เยอะเลยค่ะ ที่ประโยชน์ในการรักษา ที่โรงพยาบาลของรัฐได้ทุกที่นะคะแล้วก็ ขึ้นรถเมล์ก็ลดค่าโดยสาร อย่าง ไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็ได้มีส่วนลดนะคะก็มีประโยชน์ ได้ใช้ส่วนนี้ก็ดีใจที่ตรงนี้รัฐก็มีส่วนช่วยในการ ออกแบบออกบัตรประจำตัวคนพิการนะเนาะให้ทุกคนเด็กพิการทั่วๆไปได้ใช้ตรงนี้ได้ประโยชน์มากอะค่ะ
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ ตามมาตรา 20 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 หรือตามที่กฎหมายอื่นกำหนดได้แก่ การคุ้มครองสิทธิคนพิการด้านบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนทางการแพทย์ ในเรื่องการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนทางการแพทย์ และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ และสื่อส่งเสริมพัฒนาการ เพื่อปรับสภาพทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้ หรือเสริมสร้างสมรรถภาพให้ดีขึ้น
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ
ศูนย์ eLife จัดจำหน่ายอุปกรณ์สุขภาพสำหรับทุกช่วงวัยอย่างครบวงจร สนใจติดต่อ 095 348 0712